ในทุกเช้าที่ก้าวเข้ามาที่โรงเรียนสำหรับนักเรียนไม่ใช่แค่การเริ่มต้นวันใหม่ แต่คือการเริ่มต้นการเรียนรู้ จะดีแค่ไหน หากโรงเรียนมีเทคโนโลยีที่ดี ที่ช่วยให้การบริหารจัดการโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพครบทั้ง สี่ ฝ่าย และช่วยให้การสื่อสารระหว่างผู้ปกครองสะดวกยิ่งขึ้น วันนี้ Student Care เทคโนโลยีที่เข้าใจโรงเรียนกำลังเปลี่ยนเรื่องยากให้กลายเป็นเรื่องง่าย ไม่ว่าจะเป็นการเช็คชื่อมาโรงเรียนที่สะดวกรวดเร็วด้วยเทคโนโลยีสแกนใบหน้าแม่นยำล้ำสมัย หรือการเช็คชื่อเข้าเรียนรายวิชาผ่านโมบายแอปพลิเคชัน พร้อมสรุปรายงานให้คุณครูและผู้บริหาร ช่วยให้คุณครูมีเวลาเพื่อมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาการเรียนรู้
เราจึงเลือกใช้ระบบ Student Care มาใช้ในการบริหารจัดการ เพื่อเป็นการส่งเสริมพฤติกรรมของนักเรียนอย่างใกล้ชิด
เช็กเวลาเข้าเรียน แล้วก็มีการสามารถแจ้งการบ้านไปยังผู้ปกครองได้โดยตรงค่ะทำให้เราได้มีปฏิสัมพันธ์ได้มากขึ้นกับผู้ปกครองค่ะ
เรามาพร้อมกับ เอ ไอ Report ที่ช่วยสรุปข้อมูลให้พร้อมใช้งานกว่า สามสิบ รายงาน เพื่อพัฒนานักเรียนและเป็นผู้ช่วยในการตัดสินใจเพื่อบริหารงานได้อย่างแม่นยำ
ครูประจำชั้นน่ะค่ะก็สามารถที่จะดูอะไรผ่านระบบได้หมดรวมถึงครูตามรายวิชาต่างๆที่สามารถเอ่อทำรายงานจากรายงานในระบบได้เลยอะค่ะ
และไม่ใช่แค่ในห้องเรียน แต่ Student Care ยังเข้าใจถึงการบริหารจัดการในทุกมุมมองของโรงเรียน อาทิระบบ Student Pay โรงอาหารและร้านค้าสหกรณ์ไร้เงินสด ออกแบบมาเพื่อให้ซื้อขายได้สะดวก นักเรียนใช้บัตรหรือแอปพลิเคชันชำระเงินได้ทันที ร้านค้าใช้งานง่าย ดูยอดขายได้แบบเรียลไทม์ โรงเรียนบริหารรายได้ทั้งหมดได้จากระบบเดียว Student Care ไม่ใช่แค่ระบบบริหารจัดการสถานศึกษา แต่คือเครื่องมือเพิ่มประสิทธิภาพในการพัฒนาโรงเรียนอย่างรอบด้าน เรามาพร้อมฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การบริหารงานมากกว่า เจ็ดสิบ โมดูล ครอบคลุมทุกมิติของการจัดการ ช่วยให้คุณครูเข้าถึงข้อมูลนักเรียนได้อย่างครบถ้วน
ก็ลดภาระงานต่างๆได้เป็นอย่างดีแล้วก็ก็ทำให้เราลดเวลาลดในเรื่องของภาระในการที่จะต้องมาตรวจสอบตัวโครงสร้างหรือว่าตรวจสอบในตัวรายวิชาอะค่ะ
และระบบยังช่วยเป็นตัวกลางในการสื่อสารระหว่างโรงเรียนและผู้ปกครอง
เราจะได้ติดตามงานของลูก เช่น มีการบ้านว่ามีการบ้านอะไร หรือว่าวันนี้เรียนอะไร
เป็นระบบที่ทำให้เราใกล้ชิดกับลูกมาก เป็นระบบที่เป็นสื่อกลางได้อย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะ
ระบบที่ดีไม่ใช่แค่ซอฟต์แวร์ Student Care เรามีทีมงานมากกว่าร้อยชีวิต ที่มุ่งมั่นในการพัฒนาระบบอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยให้การบริหารงานของโรงเรียนเป็นเรื่องง่าย และนี่คือเสียงจริงจากโรงเรียนที่มั่นใจเลือกใช้เทคโนโลยีจาก Student Care
สำหรับมาเซอร์เนี่ยมาเซอร์และคณะครูโรงเรียนเซนต์โยเซฟระยองเนี่ยมอง Student Care เพราะว่าเขาตอบโจทย์กับเราในทุกเรื่องตั้งแต่เรื่องของวิชาการ เรื่องของการมาโรงเรียน และสิ่งหนึ่งที่ผู้ปกครองเป็นห่วงลูกหลานก็คือมาถึงหรือยัง แต่อันเนี้ยตอบโจทย์หมด
Student Care เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาไทย ที่โรงเรียนไว้วางใจ เพราะเราห่วงใย ใส่ใจ ดูแล นักเรียนปลอดภัย โรงเรียนอุ่นใจ ผู้ปกครองคลายกังวล